นนทนันเอนเตอร์เทนเมนต์ภูมิใจเสนอ
ฮะ หาว่าฉันเป็นขี้ข้าเห็นแก่กินอย่างนั้นเหรอเนี่ยฮะ
ฉันให้กินด้วยตาไม่ใช่กินด้วยปาก
โอ้โห ฉลาดเป็นกรดเลย
สวัสดี TikTok ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Talk About Movie ผมจะมาแนะนำภาพยนตร์น่าสะสม เป็นภาพยนตร์ฝั่งฮ่องกง เป็นภาพยนตร์แอคชั่นในตำนาน ที่มีการนำมารีเมคและเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้กำกับรุ่นใหม่ๆทางฝั่งฮ่องกง จนถึงยุคปัจจุบัน และภาพยนตร์เรื่องนี้ยังเคยมีการสร้างเป็นซีรีส์ที่ฉายทางสถานีโทรทัศน์ฝั่งอเมริกา ภาพยนตร์ที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้ คือภาพยนตร์เรื่อง Once a Thief หรือชื่อไทยตีแสกตะวัน ในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของนักแซงมืออาชีพสามชีวิตที่มีปูมหลังชีวิตวัยเด็กที่โชกโชนกอดคอร่วมเป็นร่วมตายเป็นพี่น้องสาบานกันมาตั้งแต่วัยเด็กจนสู่วัยหนุ่มสาวมาเป็นนักแซงมืออาชีพระดับพระกาฬภาพยนตร์ที่ว่าด้วยเรื่องราวของสองหญิงหนึ่งชายเรื่องราวการผจญภัยของพวกเขาทั้งสามจะเป็นยังไงอย่าลืมหาภาพยนตร์เรื่องนี้มาชมที่บ้านภาพยนตร์เรื่องนี้ยังมีแรงบันดาลใจในการเขียนบทภาพยนตร์จากภาพยนตร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า และเป็นภาพยนตร์คาวบอยฝั่งตะวันตกหรือฝั่งฮอลลีวูดเรื่อง Butch Cassidy and Sundance Kid ถ้าใครที่เคยชมภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วผู้กำกับเขาได้ใส่ซีนคารวะครูไว้ในตอนท้ายเรื่องลองไปหาภาพยนตร์เรื่องนี้มาชมครับ แล้วจะรู้ว่าที่ผมพูดนั้นเป็นความจริงหรือเปล่าและภาพยนตร์เรื่องนี้ยังอัดแน่นไปด้วยฉากแอคชั่นฉากเสี่ยงตายฉาก stunt car และแทรกมุกตลกชวนติดตามตลอดทั้งเรื่องและอีกสิ่งที่น่าสนใจในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือสตันแมนหรือ stunt car เขาคือสตันแมนระดับพระกาฬเบอร์ต้นๆของประเทศฝรั่งเศสและเคยมาแสดงโชว์ทั่วประเทศในประเทศไทยบ้านเราด้วยครับนั่นก็คือเรมี่จูเลียน และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้เรมี่จูเลียนมาดูแลในเรื่องของ stunt car จึงสร้างความน่าสนใจให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้และมีการพูดถึงจนถึงยุคปัจจุบันภาพยนตร์เรื่อง Once a Thief หรือชื่อไทยตีแสกตะวันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หรือปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นำแสดงโดย Chow Yun-fat เลลี่จาง จงชูหง และเป็นผลงานการกำกับของ John Woo ผู้กำกับแอคชั่นเจ้าพ่อสายสโลโมชั่นสิงห์ปืนคู่ ขอบคุณสำหรับท่านที่กดเข้ามารับชมรายการทาง TikTok คลิปหน้าจะเป็นภาพยนตร์เรื่องอะไรโปรดติดตามทาง TikTok สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ว่าดันเพ้อเจ้อถึงเมฆถึงลมจะพูดถึงผู้หญิง ผู้หญิงต้องการความรักและการเอาใจ
ฉันรู้นี่ว่าแต่งงานเมื่อไหร่ก็สูญสิ้นอิสรภาพเนอะฉันอยากจะสนุกกับชีวิตไปเรื่อยๆนะเหมือนเออ
Talk About Movie by Samuel.